ไปบรรยายหลายที่เนาะเล่าสู่กันฟัง ถ้าเป็นระดับเชิงผู้บริหารหัวหน้างานขึ้นไปก็พอเข้าใจตรงกันได้ แต่ถ้าบรรยายพนักงานฟังนะผมก็ยกตัวอย่างเขาบอกหุยท่านวิทยากรพูดแรงอะแรงมากเลยอย่างนี้แล้วอะไรมันจะคุ้มครองลูกจ้างได้ ผมยกตัวอย่างเนาะทำงานดีเลิศ perfect ไม่มีความผิดอะไรเลยเนี่ยนายจ้างเลิกจ้างได้ไหมหลายที่นะพนักงานบอกไม่ได้เลิกจ้างไม่ได้ฮะมาเลิกจ้างเลิกจ้างได้ยังไงไม่มีความผิดอะไรเลยนะ <laughs> ผมบอกว่าเลิกจ้างได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานหน้าไหน แต่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะครับถ้าปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานมีอะไรบ้างครับมีค่าชดเชยมีค่าบอกกล่าวล่วงหน้าวันลาพักร้อนที่เหลือเท่านั้นเองนะครับมาตรา 118 บอกว่าเมื่อนายจ้างเลิกจ้างให้นายจ้างจ่ายค่าชดเชยดังนี้เห็นไหมครับมันเลิกจ้างกันได้มันถึงเขียนไว้ในมาตรา 118 ไงครับทำไมทุกบริษัทต้องทดลองงานไม่ถึง 120 วันเพื่อหนีมาตรา 118 วงเล็บ 1 ไงครับมาตรา 118 บอกว่าเมื่อนายจ้างเลิกจ้างให้นายจ้างจ่ายค่าชดเชยดังนี้วงเล็บ 1 ลูกจ้างที่ทำงานตั้งแต่ 120 วันขึ้นไปไม่ถึง 1 ปีให้จ่ายค่าชดเชยด้วย 30 วันนี่ไงครับหลายบริษัทก็ได้เขียนกฎระเบียบข้อบังคับในการทำงานทดลองงานไม่ถึง 120 วันไว้เพื่อหนีค่าชดเชยก็แค่นั้นเองงั้นเมื่อกี้ที่ผมทดลองงาน 10 ปีผมก็ครบ 10 ปีผมไม่ออกผมก็จ่ายค่าชดเชยครับ10 ปีไม่ถึง 20 ปีจ่ายค่าชดเชย 300 วันก็จบจ่ายค่าบอกกล่าวล่วงหน้าหนึ่งว่าการจ่ายค่าจ้างก็ว่าไปเห็นไหมนี่คือหลักกฎหมายนะทุกโรงงานเอากฎระเบียบมาดูตอนนี้ก็ได้ทดลองงานไม่เกิน 120 วันเพื่ออะไรครับหนีมาตรา 118 วงเล็บ 1